สวัสดีเพื่อนๆ ฉันชื่อว่าเทเลอร์ และฉันจะมาแชร์เรื่องราวสุดช็อกของตัวเองให้ฟัง มันฟังดูเหมือนกับพล็อตหนังนะคะ และฉันคิดว่าตัวเองคงไม่เชื่อแน่ จนได้มาเป็นตัวละครหลักในหนังเรื่องนี้ซะเอง ฉันเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวนี้ แม่ฉันเป็นนักแปล และพ่อฉันก็เป็นศิลปิน ภาษาต่างประเทศมันไม่เข้าหัวฉันเลยค่ะ และความสามารถทางศิลปะยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ตอนฉันอยู่ม.1 คณิตศาสตร์คือวิชาโปรดของฉัน ฉันชอบแก้สมการและโจทย์ปัญหา ฉันมีชุดความคิดแบบคณิตศาสตร์ 100%และไม่รู้เรื่องสายมนุษยศาสตร์เลย เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าทำไมฉันถึงให้ความสนใจกับเรื่องนี้นะ ตอนที่ฉัน9 ขวบ ฉันก็เริ่มสงสัยว่า ฉันอาจจะถูกสลับตัวในโรงพยาบาล หรือถูกรับมาเลี้ยง บางทีฉันอาจจะเป็นเด็กกำพร้า หรือว่าพ่อแม่แท้ๆทิ้งฉันไป ฉันไปได้ความคิดนี้มาจากไหนนั่นหรอ ประเด็นก็คือฉันไม่มีอะไรที่เหมือนกับพ่อแม่ของฉันเลย พ่อกับแม่ฉันมีผิวสีเข้ม เส้นผมสีดำขลับ และดวงตาสีแอลมอนด์ฉันมีดวงตาสีฟ้าและผมสีทองทำให้ตอนที่ฉันเข้าป.1 ครูก็ถามฉันว่าฉันเป็นอะไรกับแม่ เพราะว่าเราต่างกันโดยสิ้นเชิง เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆค่ะ ที่บ้านเราไม่มีรูปที่ถ่ายด้วยกันเลยสักใบ อย่างตอนที่แม่ท้องฉัน หรือว่าตอนที่ฉันยังเล็กมากๆ เท่าที่ฉันพอจำได้ รูปแรกที่ถ่ายคือตอนที่ฉันอายุประมาณ1 ขวบ พ่อแม่ฉันไม่สนใจเลย และลูกน้อยไม่ทำให้พวกท่านมีความสุขบ้างเลยเหรอ ทำไมพวกท่านถึงไม่ถ่ายรูปตอนที่ฉันยังเล็กๆเอาไว้บ้าง แต่ฉันก็ไม่ได้คิดแบบนั้นอยู่บ่อยๆ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าพ่อแม่รักฉันจากใจจริง คนที่จะใจดีกับลูกเลี้ยงได้ขนาดนี้คงหาไม่ได้แล้วค่ะ ตอนที่ฉันไปโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดไส้ติ่ง และระหว่างเตรียมการผ่าตัด ฉันก็ต้องตรวจเลือดก่อน ผลที่ได้ก็คือบอกว่าฉันมีเลือดกรุ๊ปบีซึ่งมันเป็นแบบนั้นได้ยังไง พ่อแม่ฉันเลือดกรุ๊ปโอ และดังนั้นลูกก็ต้องเลือดกรุ๊ปเดียวกันด้วย แต่ไม่ใช่กรุ๊ปบี เมื่อวันก่อนพวกเราเพิ่งเรียนเรื่องนี้กันในคาบวิชาวิทยา และฉันจำได้ขึ้นใจเลย จากนั้นเพื่อนร่วมชั้นของฉันก็เปรียบเทียบกรุ๊ปเลือดตัวเองกับพ่อแม่สนุกกันใหญ่เลย แต่ตอนนั้นฉันไม่รู้ของตัวเอง ก็เลยไม่ได้สนุกกับพวกเขา หลังจากกลับบ้านฉันก็ถามพ่อแม่ว่าฉันเป็นลูกเลี้ยงหรือเปล่า ท่านตอบว่าไม่ใช่ และทำไมฉันถึงสงสัยแบบนั้น จากนั้นฉันก็เอาหนังสือวิชาชีวะออกมา และเอาตารางกฎถ่ายทอดกรุ๊ปเลือดให้ดู แล้วก็ Google บทความนิดหน่อย การโกหกมันขัดหลักคุณธรรมของพ่อแม่ ฉันก็เลยรู้ว่าไม่ควรกังขาความจริงใจของพวกท่าน ก่อนแม่พูดขึ้นว่า เราต้องบอกอะไรให้ฟัง ใช่ เราไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆของลูก แต่สำหรับเราหนูเป็นมากกว่าลูกสาว และทุกอย่างก็เหมือนหมอกควัน คุณน่าจะเข้าใจนะ ตอนที่เราไม่มั่นใจในเรื่องบางอย่างก็เลยเดาเอา แต่พอได้ยินความจริงด้วยตัวเองแล้ว โลกอันสวยงามมันก็พังทลายลงในทันทีเลย พอฉันได้สติหน่อย ฉันก็รู้ว่าพ่อแม่อุปการะฉันมาตอนฉัน1 ขวบ แม่แท้ๆของฉันเต็มใจมอบเด็กให้พวกท่าน แล้วพ่อแท้ๆของฉันก็ทิ้งไปตอนที่ฉันยัง6 เดือนเอง เธอเลยตัดสินใจกำจัดฉันไปจากชีวิตและไปแต่งงานรอบสอง ฉันเป็นภาระ เธอเลยต้องการกำจัดฉันไปแบบนี้ เธอเจอพ่อแม่ฉันโดยบังเอิญที่หน้าสถานสงเคราะห์ตอนที่พาฉันไปทิ้งไว้ถาวร พ่อแม่ทำเฉยกับเด็กที่ยิ้มกว้างพร้อมกับดวงตาสีฟ้าไม่ได้ พวกท่านตัดสินใจอุปการะฉันในทันที แม่แท้ๆรีบเขียนใบปฏิเสธการเลี้ยงดูและลืมฉันไปในทันที เธอดีใจมากที่มีครอบครัวมารับเลี้ยงฉัน แต่ว่าพ่อแม่ฉันก็ไม่ยอมตอบคำถามว่า เธอคนนั้นเป็นใคร ชื่ออะไร ฉันไม่ตื้อต่อ เพราะเข้าใจความรู้สึกของพวกท่าน ฉันขอบคุณในความจริงใจและความรักที่มอบให้ และบอกว่าไม่ต้องกังวลสำหรับฉันแล้วพวกท่านคือพ่อแม่แท้ๆมาตลอด และจากนี้จะไม่มีใครมาแทนได้ แต่ฉันก็ยังอยากเจอเธอ ฉันไม่คิดจะไปหาหรือว่าอยากคุย แค่อยากจะสนองความอยากรู้อยากเห็นด้วยการเห็นหน้าเธอ และเข้าใจว่าเธอนั้นเป็นคนแบบไหนกันแน่ ต่อมาฉันก็เจอเอกสารการอุปการะ และฉันเห็นชื่อแม่แท้ๆของฉันเข้า ฉันเอาชื่อของเธอไปค้นหาในโซเชียลมีเดีย และหลังจากค้นอยู่นาน ฉันก็เจอแอคของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีข้อมูลแม่แท้ๆของฉันอย่างแน่นอน ทั้งอายุ วันเกิด ชื่อจริง นามสกุล บ้านเกิด ซึ่งเธอทิ้งฉันไป และแน่นอนว่ารูปร่าง ผมของเธอสีทอง ร่างอวบตาสีฟ้า ผิวขาวเหมือนฉัน เรามีอะไรเหมือนกันเยอะมาก แต่ที่สำคัญที่สุดคือปรากฏว่าฉันรู้จักเธอ เธอคือครูคณิตศาสตร์ของฉัน เธอมักจะชอบชมเกรดของฉันว่าเวอร์แม้ว่ามันจะไม่จำเป็นนัก ข้อมูลนี้ทำให้ฉันช็อก ฉันได้เจอหน้าผู้หญิงคนนี้แทบจะทุกวันตลอด2 ปี บางทีฉันก็เล่าเรื่องตัวเองและพ่อแม่ให้ฟัง แต่ที่จริงแล้วเธอกลับเป็นคนที่คลอดแล้วก็ให้กำเนิดฉันเองซะงั้นน่ะ แต่เธอก็ทิ้งฉัน ตอนแรกฉันอยากคุยกับเธอ และฉันก็รู้ตัวว่าตลอดมา เธอรู้ว่าฉันเป็นลูกสาวนะ และถ้าเธออยากจะบอกให้ฉันรู้ก็คงจะมาบอกตั้งนานแล้ว และจากนี้ไปจะให้เจอเธอคงจะไม่สบายใจ ก็เลยตัดสินใจแล้วทุกอย่างให้พ่อแม่ฟัง แล้วก็ขอย้ายไปโรงเรียนอื่น สำหรับพ่อแม่ฉันเรื่องนี้ทำให้ลำบากใจมาก พวกท่านกังวลว่าเราจะสนิทกันและจะเลือกไปอยู่กับเธอ ทันทีที่ทำได้ พวกเราก็ย้ายไปอยู่เมืองข้างเคียงและเริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งแต่นั้น แต่ว่าบางทีฉันก็คิดว่าทำไมแม่แท้ๆของฉันถึงมาสอนในโรงเรียนฉัน เธอต้องการอะไร บางทีเธออาจจะวางแผนอะไร จากเรื่องที่ฉันเจอมา ฉันก็ได้รู้ว่าพ่อแม่ไม่ใช่คนให้กำเนิด แต่เป็นคนที่อยู่กับเราในทุกๆวัน สนใจเรา รับรู้ความสำเร็จและความล้มเหลวของเราไปด้วยกัน และความสัมพันธ์ทางสายเลือดมันไม่สำคัญเลยค่ะ พ่อแม่แท้ๆของฉันก็คือคนที่ฉันอยากอยู่ด้วยตอนนี้ เรื่องก็มีเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์และเขียนมาในคอมเมนต์กันหน่อยว่าฉันทำถูกแล้ว หรือว่าฉันควรที่จะไปคุยกับแม่แท้ๆของตัวเองก่อน